ในอาณาจักรเอเลนทา คืนนี้คือคืนก่อนวันสำคัญที่สุด พิธีผนึกสันติภาพของสามอาณาจักร แต่เมื่อขันทีเปิดประตูห้องเจ้าหญิง กลับพบว่าเจ้าหญิงโรเวล่าหายตัวไป มีแค่กระดาษใบหนึ่งเขียนว่า
ข้าไม่อยากแต่งงานตามคำสั่งอีกแล้ว โรเวล่า
ราชาวิ่งไปทั่ววังที่ปรึกษาโวย ทหารสับสน วังระเบิดความวุ่นวายแบบสุดๆ ราชา
หาเจ้าหญิงให้ได้ในคืนนี้ ถ้าพรุ่งนี้ไม่มีเจ้าหญิง อาณาจักรเราจบแน่
แต่เวลานับถอยหลังเพียง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่ตลาดเมืองล่าง มีหญิงสาวชื่อมิ้น อายุ สิบเก้า ขายแป้งทอด พูดมาก ขี้ตกใจ หน้าขาวเป็นแป้งทั้งหน้า พอเธอเช็ดออก หน้าใสขึ้น ทุกคนตกใจ เพราะหน้าคล้ายเจ้าหญิงโรเวลล่าแบบเวอร์ ทันใดนั้น ทหารสามนายวิ่งเข้ามาพอดี เห็นหน้าเธอแล้วตะโกนว่า
ทหารพบเจ้าหญิงแล้วเวอร์
มิ้นตกใจ มิ้น เดี๋ยว ฉันชื่อมิ้น อาร์ค ปล่อย ปล่อย เธอถูกหิ้วไปวังทันที ปฏิบัติการปั้นชาวบ้านใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในวัง มิ้นถูกจับสวมชุดเจ้าหญิง จับผม จับแต่งหน้า จับซ้อมท่าทาง จนเธอแทบร้องไห้ ภารกิจนี้ถูกดูแลโดยเซดริก องค์รักตัวสูง หล่อ หน้านิ่งสุดๆ ดุเป็นอันดับหนึ่งของอาณาจักร เซดริก ถูกสั่งว่าห้ามให้ใครรู้ว่าหล่อนเป็นตัวปลอม เซดริกเริ่มสอน แต่ยิ้มแบบเจ้าหญิงกลายเป็นยิ้มเขินจนฟันทั้งปากออก ยกถ้วยชา
น้ำกระเด็นหกเต็มโต๊ะ
ทำท่ายืนสง่างาม ไม่นานขาเป็นตะคริว ล้มลงตูม เซดริกแทบหมดแรง เซดริก นี่มันนรก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงชัดๆ มิ้น ฉันก็อยากกลับไปขายแป้งทอดเหมือนกันค่ะ แต่ยิ่งสอน ยิ่งใกล้ชิด มันก็เกิดความรู้สึกบางอย่าง เซดริกเริ่มหัวเราะกับความซื่อของเธอ มิ้นเริ่มไว้ใจคนหน้าดุคนนั้นมากขึ้น พิธีเริ่มและความวุ่นวายก็ตามมา
พิธีผนึกสันติภาพของสามอาณาจักร ทูตทั้งสามถือลูกแก้ว ถ้าลูกแก้วของใครลอยไปหาเจ้าหญิง จะได้แต่งงานกับเจ้าหญิงทันที
มิ้นต้องขึ้นพิธีนั่งบนบัลลังก์ทูตจากสามแคว้นมองเธออย่างคาดหวัง มิ้นพยายามสง่างามที่สุดในชีวิต แต่ก็ยังหลุดหลุดมีครั้งหนึ่งทูตชมเธอว่า
เจ้าหญิงดูสดใสขึ้นนะ
Yes. เพราะ
ฉันกินขนมทอดไปสี่ชิ้นค่ะ
อุ๊ย อุ๊ย แต่ทูตกลับหัวเราะประทับใจในความตรงไปตรงมา ทุกอย่างเริ่มดีขึ้น จนกระทั่งชายลึกลับ
นั่นไม่ใช่เจ้าหญิงโรเวล่า ข้าเห็นนางในตลาดเมื่อวาน
ทั้งงานเงียบ หมินยืนช็อก เซดริกก้าวออกมาบังเธอทันที ทันใดนั้น เจ้าหญิงโรเวล่าตัวจริง เดินเข้ามา ผมยุ่งเสื้อเปื้อนโคลน และมีบาดแผลเล็กๆ เธอสั่งทหารหยุดทั้งหมด โรเวล่า
มิ้นไม่ได้โกหกใคร เป็นข้าที่ขอให้เขาปลอมแทน
โรเวล่าหันมาจับมือมิ้น ดึงไปกลางเวที
หากไม่มีเธอ เอเลนทาคงเกิดสงครามไปแล้ว
จากนั้นเจ้าหญิงโรเวลล่า เธอก็ได้แต่งงานกับทูตน้ำแข็ง
การตัดสินใจของราชา หลังเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ราชาเดินออกมายืนข้างหน้า น้ำเสียงหนักแน่นแต่ใจอ่อนลงมาก มิ้น แม้เจ้าจะไม่ได้เกิดในวัง แต่เจ้ามีหัวใจที่ช่วยอาณาจักรนี้ไว้ เขาหันไปถามประชาชนว่า
พวกเจ้าว่าอย่างไร ถ้าเราจะให้มิ้นเป็นเจ้าหญิงคนที่สองแห่งเอเลนทา
เสียงตอบรับมาดังสนั่น ประชาชนเห็นด้วย พวกทูตทั้งสามแคว้นก็ยิ้มและพยักหน้า ประทับใจกับความจริงใจที่เห็นตรงหน้า เจ้าหญิงกำมะลอกลายเป็นเจ้าหญิงตัวจริง ไม่ต้องปลอม ไม่ต้องแกล้งเก่ง ไม่ต้องเสแสร้ง เพราะความกล้าหาญและหัวใจอันแท้จริง หมินหันไปยิ้มกับเซดริก เขาก้มลงกระซิบข้าบอกแล้วว่าเจ้าทำได้
ตอนนี้ฉันเป็นเจ้าหญิงจริง ๆ แล้วสินะ
เซดริก
ใช่ และข้าขอเป็นองค์รักของเจ้าตลอดไป
หมินหน้าแดงสุดชีวิต และหัวใจเต้นแรงเหมือนตอนล้มบนพรมครั้งแรก แต่ดีกว่าพันเท่า หมินได้รับตำแหน่งอย่างเป็นทางการ เริ่มทำงานเพื่อชาวบ้าน สร้างโรงทาน ทำงานร่วมกับเจ้าหญิงโรเวล่า และมีเซดริกคอยยืนข้างๆ แบบที่ไม่ต้องซ่อนอีกต่อไป เรื่องราวที่เริ่มจากผิดคน กลับจบลงด้วยหัวใจที่ถูกต้องที่สุด และนี่คือ เจ้าหญิงกำมะลอ ผู้กลายเป็นเจ้าหญิงจริง ด้วยหัวใจไม่ใช่สายเลือด